สาสดีทัตพุ่มทือว่าเข้าไว้ลงคลิปมือหนึ่งซองมือและก็ได้สิมาลงแต่ว่ามนีก็อยากกันเมาเบาเกี่ยวกับเรื่องของนหนองอินแตงที่เราโดดคัวแลวก็เสียชีวิตนะเพราะว่าก็มีหลายสองที่ว่าเอาเรื่องเล่าของเราไปลงรวมทั้งสองของเอ็นมินเองก็ได้เอาลงเสียเดียวกันตั้งเต่ว่าในการทีจเจ้าลงนะมันก็จะแตกต่างกันนะ เสน้นว่าเรื่องเกี่ยวกับอ่ะนะแห้งจูงใจที่เราที่เราโดดคัวยังต่างๆนะบ้างซ่องกัไปเอาข้าวข้าวเอาลงแบบว่ามันบเหมาะสมปนันใดเพราะว่าตามที่มีการไล์สดของญาติพี่น้องของข้าเจ้านะท่านผู้ชมข้าเจ้าก็บ,บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายในครอบครัวของข้าเจ้าข้าเจาบว่า,าวพรบที่ว่าจะให้ข้อมูลยังต่างๆนะแต่ว่าก็ยังมี บางส่องเสือกเอาข้อง้อ,อมูลแบบว่าจะเอาข้อมูลมาเตไสแล้วก็มาวิเคราะห์เอาเองวา่าจังสาจังสีหันนะซึ่งมันเกิดให้ลักษณะแบบว่ามันบอ่มาะสมเพราะว่าขบครัวขขงเขาเจา้าเาขาเจาะยังบ่บให้ข้อมูลแบบว่าสาเหตุแห่งจูงใจที่เราจะไปดูดนำหันนะให้ทุกคนนะครับผู้ยังต่างเขาเจายังบบท่านไหนมาเปิดเผยแต่ว่าผู้ที่อยากได้ข้าวข้าวเอาไปเป็นกะร,รกะแซกาะกระแซหัน แต่แมีนยนโยว่าเจ้าอยากได้แต่ว่ามันมันบอกถึงความเหมาะสมนะมันมันบอกเหมาะสมคือสุดก่อนเพิ่นม,มีการไล์สดอ่านะอยู่ทีงานตอนสวงเอาสพไปวัดอ่านะทางเพจเข้าเจ้าก็บ,บอกว่ามันเป็นเรื่องของภายในครอบครัวบางสิ่งบางอย่างก็ยังบ่ทันทีจะพร้อมที่จะบอกสังคมยังต่าง,างเกี่ยวกับแห่งจูงใจแม้ตั้งแต่การทายหูทายนัง้งที่มันบ่เหมาะสมเพิ่นก็นยังห้ามสน,นั้นเฮาบ่หูจักกับเพิินซ้ำ คนต่างประเทศกับโบฮูจักมิตาวาเออใส่กระเซแห่งจุงใจอยากให้มีการอ่าให้ผู้คนในเบิงต่างๆมาเอาลงค่นนะก็แม่นแท้ว่ากาณาเห็นใจน้องๆเขาหานะันน้าที่ว่าน้องๆที่ว่าเล่ได้เสียชีวิตแบบนี้ต่างแต่ว่ามันมันบอเหมาะสมเข้ากับบุควรเอาลงมันมันเป็นการเสื่อมเสียเขาเล่าหานะันหน้ามาสนซะซึ่งมีอันหนะผู้หนึ่ง่ในได้ ไดออัีิบายเปิดพทรงว่าสาเหตุแห่งจูงใจของน้องคนนี้ที่เราไปาโดดคว้วขาตัวเองตายะนะว่าเกิดมาจากไว่าติดหนี้เงินทไเไเก็ซ้ำหอยล้านแล้วก็พอเม่ห้ให้เห็ุให้เราเสียใจตัดสินใจ่จังไปโดดตรงคว้วเพราะว่าเงินซ้ำหอยล้านไม่ได้กูยืมมากแล้วก็พอ่อให้ใส่ออพอบอกให้น้อง เราไปเอาเขาธนาคารแต่ว่าเราโบเอาเงินไปเขาธนาคารก็เลยแบบว่าเอาเงินไปใส่ก้อมาสันซะจนมดหลังจากใส่มดแต่พอได้ถามเพื่อว่าจะเอาเงินหันมามาเ่เขาในเบียง,งานนะสื่อเครื่องเครื่องเสียงยังต่างๆมาต่อเติมแต่สุดท้ายก็เป็นว่าเราไปใส่ใจมดแต่พอถามขึ้นแล้วเราบได้เงินมาสัญชาโบมีเงินห้พอเมย์หายหายก็เลยไป โดดนำขาตัวตายตัวนี้ที่จริง,นะรงนเนี่ยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นอ่นจะไปเอาข้อมูลมาเทสไซแล้วก,ากา็ถึงว่ามีข้อมูลมาแต่เจ้าก,กับพวควรที่ว่าจะต้องไดในในว่าออกมาแบบนี้ก่อนนะหนึ่งมันเป็นการบั้นทอนทจิตใจของครอบครัวขอ,ของเขาเจ้าช่วงนี้เขาเจรวางนังเศร้าโศกอยู่งานแกแยังบ่ทันไดียวออ,ออกยังบ่ทันไดียวไปจูด่าซั่นซะยังบ่ทันได้ไปอันน่ะเฮ็ดพิธี่ยังต่างๆ แต่ทงางข่าวพวกเจี่ยวเขา,เาลงมาก่อนอย่างสิมันเป็นการสร้างเหตุให้นอกจาก่ดเสียใจไปแล้วมันกูจักข่าวแบบสีเติมอีกที่ว่ายังบ่ทันิเพนออกมาเบาเองเพิ่นก็รให้ผดเสียใจเติมอีกมันเหมาะสมหรือบ่ในการเฮ็ดแบบนี้เขาใจไว่อย่างไรเงินอย่างไรผู้คนที่ว่าข้าเจามากเบืองหลายเขามาาานันต่ำจะได้ต่ว่าเจ้าก็ต้องควรคำนึงถึงควนมันเหมาะสมผู้มเม่นว่าอยากได้ ข่าวข้าวยังต่างเดีย๋ยวเขาแววไปก่รโดยที่มันบดอะไรมีการคอนเฟิร์มจากเจก้าของจากผู้ที่เพิ่นอบข้าวเจา้ากับบดถือแบบนั้นจะต้องเอาพิจารณามึงเติมมึงวางมันเหมาะสมหรือบ่ถ้าถืกเป <c oughs> ็นผมเพื่อตัวเองเดีจะที่คิดแนวไหนที่ว่าข่อยเว้าอันนี้เพราะว่าข่อยกับในข้าวข่าวจากทาั้งผีชินอง,องเพื่อนเพื่อนไรซดเพื่อนกับอบอกมาแบบนี้แต่ว่าก็ยังเห็นมีคนมอาอไปสำหรับแอดมินนี่เองนี่ก็ เอาโรคือกันเขาเขาเผื่อตังแต่ว่าเข้าเอาประวัิหย่อจริงที่เราสางมากเช่นว่าคุณความคุณยำความดีประวัติที่เราบ่เคยถ่อบ่เคยถอย,อย,ถอยตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาให้เลยครับผู้อันนี้มันก็เป็นแห้งจูงใจเพื่อให้คนมีการขยันมันเพียนแลวก็มีการที่แบบว่าเพิง่งพาตัวเองประมาณนั้นเช่นว่าแอนด์มินก็เคยเดี๋ยวบอกว่าตอนเรายังหน่อยเราก็เกิดมาในขอบรัว พ่อแม่ที่เป็นหมอลำเนาะพอเป็นลำนางแม่เป็นลำเหมืนเรื่องตอก่อนประมาณนี้แหละแต่เล่าเองกับมันเป็นนักเขียนแต่ว่าเล่ากับไปเทียนหนังสือกับโบคอยก่งขโมยจุดหน้าคู่หันหนะบอกให้เ,เล่าไปเแซวเราไปแข่งเสียงบทเพลงบทลำต่างๆแต่ว่าเราเองอ่ะส่วนนั้นยังหน่อยก็ถือว่าลำบ่ทันเป็นบัดนี้ก็ บวกกับการเฮียนยังต่างๆเลยเราอันเฮียนบบเกงเราก็เลยมาขากในก่อนล่าของพ่อเมวัดมันสาบซึมอะนะเราก็ได้ต้าสินใจออกอเฮียนเพื่อว่าไปไปเป็นมอล่ำนักของเพลงแล้วก็พอเราก็ซ้อนเมย์เราก็ซ้อนอยังต่างๆครับประมาณนั้นก็เลยเหตุให้เราเป็นหมอล่ำเต็มตัวสนั่นในเมือมาหอดยุดหนีเราก็มีซื้อเสียงต่างแต่ว่าการคิดสันของเรานะอาจจะมีเรื่องปัญหา บัเมนแต่ว่าเงินสามลอยล้านกีบดอกตามเมีอนมินนบึงสาพารของรัวของกระจกครับบถึงขันว่าทุกอยากบากมองปนั้นเงินสามลอยล้านจนไปขาตัาวตายหนาจะมีเรื่องปัญหาอื่นๆแต่ว่าก็คือบอกมันกับเป็นเรื่องภายในของกระจกแต่ว่าเขาก็ไปเก็บเอาข้อมูลแบบนี้มาตามตามมุนมองส่วนตัวกับบวกกับพี่น้องเข้าใจบอกกอน,น้นานี้แล้วนะคิดว่ามันโมเมสสมสิ่งที่ควรกับบควรที่จะเอาเรื่องที่เขาบอกท่านนี้คอนเฟิร์มมาว่ากันซะ สิปมาณนี่ท่านผู้ชมก็คิดว่ามันเหมาะสมก็ไเลยมามาเวาซูสูฟังคือว่าเป็นการเตือนสติสําหรับหลายคนที่ว่าเหตุคลิปออกมาก็เพื่อว่าจะเอาแต่หยอดวิวเอาแต่หยอดคนติดตามโดยที่เฮ่าหลบอคำหนึ่งถึงว่าจิตใจของผู้อื่นจะเป็นแนวไรจังสิคิดว่ามันเหมาะสมหรือเ่เฮาควรเขาต้องควรติดต่อง่อนแมนว่าเฮาอยากได ไพ่กับอย่างไรขึ้กันแหละข้อมูลบอกด้วยว่าข้าวข้าวทีว่ามันเป็นประเด็นห่อนบอกว่าโดยเฉพาะแมนผู้ที่มีเสือเสียงในวงการต่างๆนี่แหละเข้ากับอย่างไรข้าวข่าวของเขาเจ้าอยู่แต่ว่าในเมื่อทีว่าข้าวขาวมันบอกท่านใดนะครับการยืนยันจากครบคร้วของเขาเจ้าเองแท้นี่จลขสี่นี่เข้ากับสีสมควรนะบอก่เขาจะไปว่าแบบนั้นกับตอนนี้ทั้งนั้นก็เพื่อว่าเป็นอาชีพน้ำกันสำหรับผู้ที่ห้าเงินแบบนี้กัอยากให้พิจารณาตต่ม เส้นว่าผู้ภาาบอลหรือศีนออก้ามันเป็นตยาดนั่นยังไรกัควรเบอร์หรือว่าบวควรใส่ซาเพื่อว่าเป็นการให้เกียรติเข้าใจเามันกับตัวขวรเป็นลักษณะแบบนี้นะท่านผู้ชมอันละบางว่าคงจะอ่าห้ยรับผู้น้ำกันทันทีทั้ทงนั้นก็นแล้วแต่ใครอยากเอาไปเฮ็ดต่อกับว่าเป็นยังแต่ว่าแอดมินเองกับขอบอกว่านำสัมมี่เทงความเหมาะสมกระสีอตอนนี้ก็เนิ่นสบายดี